กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง เอส พี Max Thai นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Mitsu Xpander เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นแม็กยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะส่วนนี้ก็เป็นแม็กกับยางที่จะใส่กับ Mitsu Xpander นะคะ เป็นแม็ก อาร์ เอส ศูนย์ ห้า อาร์ อาร์ ขอบ สิบแปดคูณ แปดจุดห้า ออฟ สามสิบแปด ห้ารูร้อยสิบสี่นะคะ เป็นงานไทยนะคะ งานของสแตมฟอร์ดนะคะ เป็นสีดำนะคะ สวยมากๆนะคะ มาพร้อม ยางโตโยไทยรุ่น ที อาร์ วัน นะคะ ลายสวยมากๆนะคะ เป็นสองลายในหนึ่งเดียวนะคะ ไซส์ สองสามห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ค่ะสำหรับ Mitsu Xpander ที่เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นแม็ก อาร์ เอส ศูนย์ ห้า อาร์ ขอบ สิบแปดคูณ แปดจุดห้า ออฟ สามสิบแปด ห้ารูร้อยสิบสี่ นะคะ มาพร้อมยางโตโยไทยรุ่น ที อาร์ วัน นะคะ ไซส์ สองสามห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด ลวดลายยางนะคะ เป็นดอกสปอร์ตนะคะ ช่วยในเรื่องรีดน้ำแล้วก็ยึดเกาะถนนได้ดีนะคะ เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้าสายซิ่งนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือว่าทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านนะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้า Mitsu Xpander มากๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน เอ พี Max Thai สวัสดีค่ะ